สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ Orthwanwaan มาเจอสถานที่ เขาเรียกว่าอะไรคะ สถานที่ผ่อนคลาย พักผ่อนหย่อนใจนะคะ พักผ่อนหย่อนอารมณ์ค่ะนะคะ สวยหรูดูดีตามสไตล์เธอค่ะ ตามสไตล์เธอโลกสวยพี่น้อง สูงมากๆเลย นี่ไง วู้ซิมลิโค สูงมากค่ะ เราจะเดินไปดูเป็ดกันนะคะ ใช่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช่ค่ะ Orthwanwaan ชอบน้ำค่ะเพื่อนๆ Orthwanwaan ชอบน้ำ อ๋อ มาวันนี้ก็ลืมเอาอาหารมาให้เป็ด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาอาหารมาให้เป็ดกัน อ้าว โอเค นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาอาหารมาให้เป็ด แต่ถ้าเกิดเราเดินใต้สายน้ำนะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้โห ละอองน้ำไปตรงนี้เลย เปียกแน่นอน โอ้โหโหโห โอ้โห สวัสดีค่ะคุณเป็ด โอ้ wunderschön ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ดารารับเชิญมาเยอะเลย แมว เขาคิดว่าเราจะมีขนมปังมาเลี้ยงเขาอะค่ะ แต่ว่า park นี้ Orthwanwaan ยังไม่เคยมาค่ะเพื่อนๆค่ะ ยังไม่เคยมานะคะ park นี้ยังไม่เคยมาก็เลยไม่ทราบว่าเป็ดจะเยอะขนาดนี้ค่ะ park นี้นะคะ นะคะ สวยจังเลยเพื่อนๆค่ะ สวยจัง ธรรมชาติสร้างมาจริงๆ แต่ตอนนี้มันเขาก็น่าจะตกแต่งขึ้นมาแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าจะตกแต่งขึ้นมาแหละนะคะ ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เพราะว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ เขาเรียกว่าโอโซนบริสุทธิ์นะคะ ที่มีน้ำแร่ขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ ที่มีน้ำแร่นะคะ Orthwanwaan ชอบอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ชอบไอ้น้ำเนี่ยชอบจัง ออดวันวานชอบน้ำน้ำ เป็ดก็เห็นเราเดินเขาก็เดินด้วยเฮ้ย ฉันไม่มีอาหารมาเลี้ยงพวกเธอเลยวันนี้ เป็นวันอื่นได้ไหม เป็นวันอื่นได้ไหมจ๊ะ ถ้ามานั่งอยู่นี่ทั้งวันออดวันวานก็คงจะหลับนะเพื่อนๆ หลับแน่นอน เนี่ยเป็ดมากับเราเพื่อนๆค่ะ น่ารักจัง <laughs> เป็ดน่ารักจังเลยนะคะ เป็ดมากับเราด้วย เห็นเราเดินเขาก็เดินตาม เพราะเขาคิดว่าเราจะมีขนมปังมาเลี้ยงค่ะ โอ้โห ไหลน้ำ โอ้ยมาทางนี้เลยค่ะ ละอองน้ำค่ะ สุดยอด สวยรู้ดูดีตามสไตล์ Orthwanwaan เพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan โลกสวยพี่น้อง จัดไปจัดไป Orthwanwaan โลกสวย ข้างล่างมีอะไรบ้างคะลูก โอ้ ตรงนี้ดีจังเพื่อนๆ ตรงนี้ดีมากมายนะคะ ที่ดีอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมดีเพื่อนๆ นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าทำไมถึงดี สวยบ่ งามบ่ สมมุติว่ามันงามเพื่อนๆ เรามองสวยมันก็สวยไปหมดค่ะเพื่อนๆค่ะ สายน้ำ สุดยอด ที่ Orthwanwaan ว่าสวยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆคะ ที่ตรงนี้ค่ะ ขวามือของ Orthwanwaan จะเป็นที่พักนะคะ ที่พักคือที่นั่งพักผ่อนค่ะ เขาทำเป็นก้อนหินนะคะ นี่เลย เป็นตัวโค้งมนค่ะ โค้งมนนะคะ ก็จะนั่งพักได้หลายๆคน พูดง่ายๆ ก็จะนั่งพักได้หลายๆท่านนะคะ เป็นรูปครึ่งแหวนเลย ง่ายๆ เป็นรูปครึ่งแหวนนะคะ เป็นรูปครึ่งแหวนนะคะ สวยหรูดูดี สุดยอด จัดไปพี่น้อง Orthwanwaan โลกสวยไปต่อ <laughs> ไปดูเป็ดกันต่อเลยค่ะ ไปดูเป็ดกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ไปดูเป็ด ไปดูเป็ด นะคะ ข้างบนนี้น่าจะเป็นโรงแรมนะคะ เมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตรงนี้เป็นโรงแรม แต่ว่าวันๆก็แค่เห็นนะคะ เห็นผ่านเท่านั้นนะคะ น้ำตรงนี้น่าจะลึกอยู่นะคะ เพราะว่ามันดำมืดตึ๊บเลย อือฮึ ดำมืดตึ๊บ น้ำจะลึกไหม นะคะ โอ้ อากาศแบบนี้ถ้าตกลงไปอีพ่ออีแม่ เย็นขนาดกะ ใช่แล้วเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมายที่มาเดินด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายที่มาเดินกับ Orthwanwaan ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากมาย Thank you everybody. Thank you very much. See you next time. Nice to see you. Bye bye. Bye bye. Bye bye.